นี่เพื่อนๆวันนี้อาจารย์ให้การบ้านเยอะเลยนะ เอองั้นพวกเรามาทำการบ้านกันเถอะ
อืมได้
มางานใช่ใช่
พวกเราก็ยังไม่เสร็จเหมือนกันว่างั้นอะ
วิชาฟิสิกส์เนี่ย
เฮ้ยไฟตกทำไงดีอะการบ้านฟิสิกส์ยังไม่เสร็จเลยอะแล้วจะทันส่งครูไหมเนี่ย
เฮ้ย ลืม save อาจารย์สาโรจน์ต้องว่าแน่เลยอ่ะ
โอ๊ย เสร็จแน่แล้วทำไมประเทศไทยของเราเนี่ย
ทำยังไงดี
ไม่สร้างโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์นะ
ไม่ได้นะมิ้นโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยอาจทำให้เกิดไฟสารเคมีรั่วไหลได้เลยนะ
ด้วย ฉันว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยดีที่สุดแล้วล่ะ
แหมเตอร์โรงไฟฟ้าถ่านหินอะก็ไม่ต่างจากโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เลยนะ
นี่แล้วแล้วโรงไฟฟ้าแบบไหนถึงจะดีสำหรับพวกเราอะ
ใช่อะ
แล้วทำไมว่าเธอจะต้องไปดูอะไรที่มันไกลตัว ไม่เข้าใจจริงๆ เราสามารถดูสิ่งที่มันใกล้ตัวเราก็ได้
อ้าวแล้วอะไรล่ะที่ใกล้ตัวเรา ตังเหรอ ไม่น่าจะใช่นะ
จะบ้าเหรอ มานี่เดี๋ยวจะพาพวกเธอไปดูเอง
ดูอะไรเนี่ยไกลไหมอ่ะ
ไม่ไกลหรอกตามมาเถอะ ตามมา
เนี่ยไม่เห็นจะมีอะไรไม่เห็นไม่เห็นจะมีอะไรเลยอ่ะ
เนี่ยไงที่จะพามาดู เห็นหรือยัง
ฮะพระอาทิตย์
ไม่ใช่ที่จะให้มาดูไม่ใช่ดวงอาทิตย์หรือพระอาทิตย์ แต่ว่ามันคือพลังงานจากแสงอาทิตย์เข้าใจไหม
อ๋อพลังงานแสงอาทิตย์แล้วยังไงอ่ะ ใช่
อ้าวแล้วพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างอ่ะ
อ้าวก็ใช้ตากตากผ้าไงบ้านฉันก็ตากผ้าได้เลยส่วนบ้านฉันอะขายหมูแม่ชอบทำ
มันก็ใช่อะนะ แต่ว่านอกจากที่พวกเธอจะต้องไปตากพริกตากหมูตากผ้าอะไรกันแล้วเนี่ย พลังงานแสงอาทิตย์ของเรายังเปลี่ยนยังแปรรูปได้เป็นพลังงานไฟฟ้าอีกเข้าใจไหม
โอ้จริงเหรอยังไงล่ะยังไงใช่อยากรู้อะ
อยากรู้ใช่ไหม ง่ายๆเลยเดี๋ยวอาจารย์อธิบายให้ฟัง ก็โซลาร์เซลล์ที่เห็นกันโดยทั่วไปไง เมื่อแสงดวงอาทิตย์ตกกระทบลงบนแผงโซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ส่วนใหญ่ทำมาจากซิลิคอน เมื่อซิลิคอนได้รับพลังงานจากแสงจากดวงอาทิตย์ อิเล็กตรอนที่อยู่ในซิลิคอนจะเกิดการเคลื่อนที่ ก็จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าเกิดขึ้น กระแสไฟฟ้าที่ได้จากโซลาร์เซลล์นั้น ก็เป็นกระแสไฟฟ้ากระแสตรง เราก็ต้องนำมาเปลี่ยนเป็นไฟฟ้ากระแสสลับโดยผ่านอินเวอร์เตอร์ ที่เปลี่ยนเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ เพื่อนำมาใช้กับอุปกรณ์ต่างๆ ในบ้านเรือนของเรา นอกจากนี้พลังงานจากแสงจากดวงอาทิตย์ที่เราได้มานั้น ก็ยังสามารถส่งขายให้กับการไฟฟ้าได้อีกด้วยนะ คือจะส่งขายผ่านมิเตอร์ไฟฟ้าของบ้านเรา โดยปกติมิเตอร์จะหมุนไปข้างหน้า เมื่อมีไฟฟ้าจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าไป มิเตอร์ก็จะหมุนย้อนกลับ ก็จะทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นอีกทางหนึ่งด้วย
โห พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยน่าสนใจขนาดนี้ฉันอยากรู้จังเลยว่าโลกแห่งอนาคตจะเป็นยังไงนะ
อยากรู้ใช่ไหม งั้นตามมาเลยเดี๋ยวเราพาไปดู
นี่เธอจะพาเราไปโลกแห่งอนาคตได้จริงเหรอ
ใช่แล้วล่ะ
แล้วเธอทำอะไรอ่ะ
ประตูมิติพาเธอไปไง
ว้าวขนาดประตูยังน่าสนุกขนาดนี้แล้วข้างในจะเป็นยังไงเนี่ย
ไปดูกันเลย
เอ้ย
วิ่ง
เออ โอ้ย ว้าวโลกแห่งอนาคต
สวยไหมล่ะ
สวยมากเลย
เราเคยมาที่นี่ครั้งหนึ่งนะ รู้ไหมว่าที่เนี่ยใช้แต่พลังงานจากดวงอาทิตย์ทั้งนั้นเลยแหละ
ถึงว่าล่ะที่เนี่ยนะดูสะอาดมากเลย
ใช่แล้วล่ะ เพราะว่าพลังงานจากดวงอาทิตย์เป็นพลังงานที่สะอาดมากๆเลยนะ โดยมีเจ้าอุปกรณ์วิเศษที่เรียกว่าโซลาร์เซลล์
ไม่ว่าจะเป็นตึกบ้านรถไฟจราจรหรือว่ารถไฟฟ้าเนี่ย ก็ใช้พลังงานจากแสงโซลาร์เซลล์ใช่ไหม
ใช่แล้วแหละ สิ่งที่เธอพูดมาเมื่อครู่เนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นพลังงานจากดวงอาทิตย์ โดยมีเจ้าโซลาร์เซลล์เนี่ยแหละที่ใช้เปลี่ยนพลังงานจากดวงอาทิตย์เป็นพลังงานไฟฟ้า รวมถึงเสื้อที่เธอใส่อยู่นี่ด้วยคลุมในร่างกายของเธอให้อบอุ่นอยู่ตลอดเวลา ดูดูดิหนุกใหญ่เลยนะ
นี่เธออย่าบอกนะว่าที่พักของเราคืนนี้ก็เป็นพลังงานจากแสงอาทิตย์น่ะ
ก็ต้องใช่อยู่แล้วแหละ ก็เพราะตอนกลางคืนเราไม่มีไฟฟ้าเราก็ต้องเก็บไฟฟ้าจากตอนกลางวันไปใช้ตอนกลางคืนไง
ถ้าอยากรู้จังเลยว่าทั่วโลกเนี่ยในอนาคตมีการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ยังไงกันบ้างนะ
เธอก็ดูวิดีโอที่เราเก็บไว้ข้างในไง
โห ทั่วโลกมีการใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์เต็มไปหมดเลย
ใช่แล้วแหละ อืม บ้านของเราน่าจะเหมือนที่นี่เนาะ
นั่นน่ะสิมลพิษก็ไม่มีอากาศก็สดชื่นสดชื่นน่ะฉันอยากถึงโลกแห่งอนาคตเร็วๆจังเลยอ่ะ
อากาศก็สะอาดสะอาด
เมื่อไหร่จะถึงโลกแห่งอนาคตสักทีนะ
เนาะเราอยากให้พ่อแม่เรามาเห็นด้วยจังเลยเนาะ
นั่นน่ะสิพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมหัศจรรย์ที่สุดเลย
เย้ สามสี่